ตั้งแต่ นี่เคย
แซ่บปะ
แซ่บมาก
สุดยอด
ปี ปีสี่ไม่มีปีศูนย์
อ้วนอีกแล้ว
อ้วนอีกแล้วเพิ่มไขมัน
เอาอยู่
เพิ่มหน่อยสักหน่อย
คือพอท่านเลย ต้องมาจูจ่าคือบ่ท่านเลย
น้ำเย็น
เห็นเขาบ่ได้โทษเขามาส่ง ไปจังได แซ่บแซ่บ หมูกระทะเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บก็กินกินหลายๆมักกันได้ก็เลือกกินเอา มันเยอะมีแต่ของมากๆกันนั่นน่ะนี่นี่ก็มีปลา ปลาหมึกนั่น กุ้งนั่นแม่ของแม่นั่นกุ้ง ลวกกิน
นี่แม่เห็ด ไปกินเห็ดเนี่ย
เขามาอยู่กับเขา
เดี๋ยวตัวไหนอีก
พูดคุณฝันว่า เอาอีกเอาอีกใบหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวเจ้าไม่ก็มา
เออ
เดี๋ยวเจ้าไม่ก็มาอีก เดี๋ยวก็มีคนอื่นยางมาขายอีก
พวกมันเห็นงานไหนมาเนี่ย โอ้ยยามันปวดเลย
โอ้ย น้องกุ้งเลย หนึ่งรู้ผมมั่วใจ
ความ ผมอ่ะ
กินเลยบ่เหลือได้หำเลย
กินเลย
ว่าไง นั่นข้าวเหนียวมาทาโกหรือเปล่า
เนื้อวัว เนื้อ
เนื้องัวมันแซ่บ
เนื้อ โคขุนบอกเขาเอิ้น
ให้ดู เอา
<laughs> แจ๋ว หวานเจี๊ยบ บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เสียงอะไรวะ